พ่อใหญ่มื้อนี้คือยังฮ้อนแท้
อากาศแบบนี้ แสดงว่ามึงยังมีชีวิตอยู่
พ่อใหญ่ มื้อใดรถไฟสิมา
มันสิมายามใดก็สร้าง มึงอย่าถามกวนใจกู
พ่อใหญ่ผมหิวน้ำ
หิวก็ทนเอาติล่ะ
ทนอีกแล้วพ่อใหญ่ให้ผมทนมาแต่เช้าแล้ว ตอนเช้าพ่อใหญ่ก็ให้ผมทนหิวข้าวออกจากบ้านพ่อใหญ่ก็บ่ยอมขึ้นรถให้ย่างเมื่อยขามาถึงตรงนี้ แล้วตอนนี้พ่อใหญ่ยังอยากให้ผมทนหิวน้ำอีกตายคักๆ
กูทนจนเป็นพ่อใหญ่มึงบ่เห็นตาย
ก็ผมทนบ่เก่งคือพ่อใหญ่
มึงบ่ทนเฮ็ดจังไดเงินมีแต่ค่ารถ
พ่อใหญ่
อิหยัง
เอาไปกรุงเทพบ่ได้บ่
บ่ไปกรุงเทพสิไปอยู่วันใด
กับบ้านเฮาเด้
มื้ออื่น ธนาคารสิเอาตำรวจมาจับเฮาสิไปอยู่ไส
ไปยังตำรวจบ่จับธนาคารนำพ่อใหญ่
มันก็พวกเดียวกัน
แต่เราเป็นโจร
สั่นตัว
พ่อใหญ่ไปกรุงเทพมาสิอยู่กับไผ
กูบ่ฮู้มึงอย่าถามกูหลายกูฮ้อน
พ่อใหญ่มื้อใดรถไฟสิมา
วันใดที่เศร้าถามกู
ผมหิวน้ำ
คันพ่อมึงบ่ตาย สิกระทืบมึง ตายข้างกลางสถานีนี่ละ
พ่อบ่กระทืบผมดอกพ่อฮักผม
กูสิหักมึงตายดอก
พ่อยังอยู่พ่อต้องหาข้าวให้ผมกิน พาขึ้นรถสองแถวซื้อน้ำให้ผมกิน
จังสั่นกูก็บ่หักมึง
พ่อใหญ่คือแม่ ผมหิวน้ำ
มักฆ่ามึงหิวมึงเอามากินที่ในกระเป๋าพุ่น
ยายบ่กินน้ำ
กูบ่หิว
ยายมื้อใดรถไฟสิมา
กูบ่ฮู้
ยายกรุงเทพมีข้าวกินบ่
กูบ่ฮู้
ยายมื้อนี้คือจั่งร้อนแท้
บักห่านี่ กูสิฮู้บ่
ยาย
อิหยัง
ผมหิว
กูน่าสิเฮ็ดคือแม่มึง ทิ่มให้หมด แล้วหนีเอาตัวรอดผู้เดียว เวรกรรมเอ้ยมีลูกบ่มักดี
พ่อใหญ่อยากสอนลูกบ่ดีเอง บ่คือพ่อพ่อสอนผมให้อยู่กับพ่อใหญ่ ซอยพ่อใหญ่ผมบ่ถิ่มพ่อใหญ่ดอก
กูผิด มีลูกห้าคนหาผู้เพิ่งบ่ได้ พ่อมึงบ่แม่นลูกกู ดีอีหลี เสียอย่างเดียว ทิ่ม มึงให้กูเลี้ยง
พ่อใหญ่บอกพ่อไปสวรรค์บ่
พ่อมึงคือสิได้ไปสวรรค์อยู่ดอก
พ่อใหญ่เทิงสวรรค์มีข้าวกินบ่
กูสิฮู้หยังกูบ่ทันตาย
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บอีหลีเนาะพ่อใหญ่
อืมแซ่บคัก
พ่อใหญ่รถไฟมาแล้ว
โปรดทราบที่นี่สถานีห้วยน้ำขัน ที่นี่สถานีห้วยน้ำขัน ก่อนที่ท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านซึ่งนำติดตัวมาลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนนะครับ ขบวนรถซึ่งจอดที่จอดอยู่ในชานชาลาทางที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องปลายทางสถานีกรุงเทพ ท่านที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้จัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับขบวนรถธรรมดารถออกจากสถานีห้วยน้ำขันไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีสำโรงทาบเป็นสถานีต่อไปครับ